คิด แล้วเขาตั้งคำถามในใจนะครับ แล้วก็ มันจบที่ว่าเขาใช้เวลาเนี่ย4 ปี เพื่อจะตอบคำถามนั้น4 ปีนะสามคำตอบสามคำถามนั้นนะ แล้วเขาก็ศึกษาไปอีก10 ปี เพื่อให้รู้ถึงความลึกซึ้งแล้วก็ความจริงของ ทั้งศาสนาคริสต์และอิสลามโอเค คุณซาจิต่อคราวที่แล้วจบตรงนี้
ใช่แต่ว่าวันนี้ก็จะเริ่มพูดเรื่องผู้ชายคนนี้ที่เขียนหนังสือ
อืม
No God But One Allah หรือ Jesus อันนี้คนนี้ก็นาเบลเครเช่นะคะ
อืม
เขาก็จะเขียนเรื่อง he start writing down
อืม
his journey to the God.
อืมเขาก็พยายามเขียนเรื่องที่เขา เส้นทางที่จะไปหาพระเจ้าของเขานะครับ
So shortly after starting his undergraduate study in 2001, he started challenging and debating with his Christian friend David at the university over the 4 years.
อืม หลังจากที่เขาจบการศึกษาเนี่ยเขา ได้พยายามคุยได้พยายาม discuss และพยายามถกเถียงกับเพื่อนเขาชื่อเดวิดเนี่ยเป็นเวลา4 ปี คือคุณเดวิดเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นคนที่มีความรู้ด้านศาสนา ด้านเป็นคนคริสเตียนที่มีความรู้เยอะมากแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยเดียวกัน
And he's in a debating team in the university.
แล้วก็เป็นทีมคือในสังคมอเมริกันเนี่ยเขาจะมีทีมมีเป็นกลุ่มที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาของตัวเอง ถ้าเกิดศาสนาอื่นมา สงสัยโต้แย้งหรืออยากรู้เนี่ยทีมพวกนี้เขาจะมีทีมกลุ่มเนี้ยที่จะคอยให้ความรู้แล้วก็บอกว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ในสิ่งที่คุณคิดถูกหรือผิดในสิ่งที่คุณคิดตามหลักฐานที่เขามีนะครับ
So what he used for the defending the Muslim is he used the what
กระเป๋า
รองเท้าเนี่ย
มีนี่เปล่าครับสีดำเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีม่วงค่ะ
อ๋อสีม่วง
อ๋อนี่ไงนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เจอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกันนานขอโทษที
อืมโอเคเลยนะครับ sorry
So what he used to defend the Islam is he used whatever he listened in the mosque,
อื ม
and then also the Muslim authority teaching.
อืมคือสิ่งที่คุณนาเบลเนี่ยพยายามที่จะโต้เถียงกับคุณเดวิดที่เป็นคนคริสต์ก็คือเขาใช้ข้อมูลจากที่เขาเรียนมาจากใน mosque นะครับแล้วก็ในหนังสือที่เขาเรียนมา ที่เป็นหนังสือคัมภีร์ คัมภีร์ของทางศาสนาอิสลาม
So this David, his friend at the university, he's very Christian. And then whenever he asked those questions and challenge him, he need to research and investigate about Islam
อืม
in order to make a good response.
ใช่คือเวลาที่มีการถกเถียงอะไรกันเนี่ยเขาจะไม่เถียงด้วยอารมณ์แต่เขาจะลงไปศึกษาลึกๆเลยสมมติว่าคุณเดวิดอยากจะรู้เรื่องของอิสลามคุณเดวิดก็จะไปศึกษาของศาสนาอิสลามโดยเฉพาะเลยศึกษาลงไปคือไม่ใช่รู้แต่ของตัวว่าเป็นคริสต์แต่เขาศึกษาของอิสลามด้วยเพื่อจะได้มาตอบคุณนาเบลนี้ให้ได้
But whenever historically challenged, Nabil, he found that Christianity always stood, to prove that Christianity teaching hold firm.
อืมซึ่งเวลาที่มาถกเถียงกันเนี่ยแล้วเอาข้อมูลมาสู้กันเนี่ยข้อมูลของศาสนาคริสต์เนี่ยมันถูกต้องมากกว่ามันมีความเป็นจริงมากกว่า
So after that is 2001, he started his university. And then 2005, he finally came up to the realizations that he couldn't no longer believe in Islam.
คือหลังจากที่เขาศึกษาหรือโต้เถียงอะไรกันมาดีเบตกันมา4 ปีเนี่ยคุณนาเบลเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่เขาจะต้องเปลี่ยนแล้วคือเขาคิดว่าศาสนาที่ใช่คือศาสนาคริสต์ไม่ใช่อิสลามแล้ว
Christ is
เออ
Sasana.
เออเป็นคริสเตียน
Yeah.
อืม
So you know that in the Muslim there is this I don't know, like a shahada.
อืมใช่ครับ
เคยได้ยินไหมคะ shahada? Shahada is there is no God but Allah is the only one true God, and Muhammad is the messenger.
อืม
This is the shahada they are teaching.
อืม
He cannot believe that anymore.
อืมคือในของศาสนาอิสลามเนี่ยในหนังสือพระคัมในหนังสือที่เขาใช้เนี่ยเขาจะต้องบอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากพระอาลา
Mm.
แล้วก็พระอาลาเนี่ยเป็นองค์พระเจ้าองค์เดียวแล้วก็พระศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยเป็นผู้นำสารเป็น messenger นะครับอืม
So, but at that time, he was not attracted to the Christianity, and then he didn't have willingness or intentions to be Christian,
อืม
although he knew that Islam doesn't hold firm anymore.
อืม ตอนนั้นเนี่ยคุณนาเบลก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าจะเปลี่ยนเป็นจะเป็น
Willingness ไม่มี
ยังไม่มีความอยากที่จะเป็นคริสเตียนเต็มตัวนะฮะแต่ก็รู้ว่าสิ่งที่เขาเชื่อในศาสนาอิสลามเนี่ยมันไม่มั่นคงแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
ใช่ Because you see that รู้ว่า having found the strong evidence
อืม
and you know how you act in that on that evidence is a different matter.
อืม สิ่งที่มันแตกต่างกันคือเขาพบว่าหลังจากที่มีพยานหลักฐานที่มันแน่นหนาแล้วก็มีความเชื่อที่ในพยานหลักฐานเหล่านั้นเนี่ย
ใช่เพราะว่า
มัน
รู้กับทำไม่เหมือนกันนะเรารู้ได้ว่า อิสลามไม่ใช่เขารู้แล้วแต่ว่า เขายอมแค่ ยอมรับไหมว่าเป็นอันเนี้ย
อืม อืมเขา คือเขารู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
หลักฐานมันไม่มีจริงอย่างที่เขาไปค้นมาหามาแต่ เขา จะกล้าที่จะเปลี่ยน ตามหลักฐานที่เขาเห็นไหมเท่านั้นพอเข้าใจใช่ไหมครับว่า สมมติว่าคุณนาเบลเนี่ย ค้นพบ
Yeah.
ว่า สิ่งที่เขาที่ทางเดวิดเนี่ยโต้เถียงกลับมาเนี่ยมันเป็นความจริง แต่สิ่งที่เขารับรู้เนี่ยคือเขายังยอมรับไม่ได้ ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าเขาจะเปลี่ยนได้ยังไงหรือเขาจะมีความเชื่อที่จะเปลี่ยนตามหลักฐานนั้นไหมนะครับ
Yeah, because but then in the end he couldn't stand anymore, so he bent on his knees and then proclaimed that he accepted Jesus Christ.
อืม จนถึงเดือน ปี2005เนี่ยก็คือเขาคุณนาเบลเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วบอกโอเคละ ฉันยอมละฉันยอมคุกเข่าแล้วก็ฉันยอมรับพระเจ้าละรับในความเชื่อจริงๆละ
But แต่ว่า after that his family is shattered
อืม
and all his friend and family was away from him, and it was the most horrible <laughs> year in his life.
คือหลังจากที่เขารับพระเจ้าเสร็จปุ๊บ ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อน ทั้งกลุ่มคนที่เขารู้จักทั้งสมาคม ออกจากเขาไปหมด รับไม่ได้รับในตัวของเขาไม่ได้ที่เขาเปลี่ยนมาเป็น มานับถือพระเจ้า
And then he also received that death
อืม
threat.
อืมอืม
Yeah.
คือนอกจากการเปลี่ยนแค่นี้แล้วเนี่ยเขายังได้รับ การขู่ฆ่า มาตลอดตั้งแต่สมัยที่เขารับจนถึงเป็นเวลา10 ปีก็ยังได้รับมาต่อเนื่อง
ใช
นะครับการเปลี่ยนศาสนาเนี่ย
่
จาก
ซึ่งไม่เหมือนกันกับคริสเตียนนะเราไม่มีอย่างนั้นใช่
จากอิสลามเป็นมารับพระเจ้าเนี่ย เขาถือว่าตัดขาดจากสังคมของเดิมเลยใช่ มีขู่ฆ่ามีอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก
Because Christianity and Islam is not only different, because it's changed the way we see the world, when we see, impact the way we see ourselves too.
คือสองศาสนาเนี้ยไม่เพียงแต่ต่างกันแต่ยังมีผลต่อสิ่งที่เราเห็นคืออิสลามมองโลกแบบหนึ่งคริสต์ก็จะมองโลกอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มองในสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ครับ
It will have an impact with the way we see ourselves
แล้วมันจะทำให้มันมีผลกระทบกับการที่เรามอง
and then deal with others.
แล้วก็เราไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นด้วยนะครับสองอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับความเชื่อของสองอัน
So,
อืมอืม
Muslim concept of God. Muslim เชื่อว่าไม่ใช่ไม่เชื่อ Trinity นะ
คนศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ามีสามภาคสามกายคือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณแต่ของอิสลามจะมีแค่หนึ่งคือมีพระเจ้าอย่างเดียวนะครับ
อืม ใช่ ถ้าเกิดเราพูดว่า Jesus Christ เป็นพระเจ้าอันนั้นเป็น blasphemy อ่ะ
ถ้าเกิดเรา
อืม
สมมติว่าทางเราไปบอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการดูถูกศาสนาอิสลามเลยเพราะอิสลามเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีองค์เดียวใช่ไหมครับแล้วการที่เราไปบอกว่ามีพระเจ้าองค์อื่นอีกที่ไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยเขาถือว่าอันนี้คือการดูถูกในศาสนา
อืม Blasphemy เนาะ
มันแบบดูถูกเหยียดหยามดูถูกเหยียดหยามดีกว่าเป็นการเหยียดหยามมากกว่า
insult. Yeah, insult.
อือฮึ
Yeah. So, but then where else we Christian, we believe that God and Holy Spirit and Jesus Christ are one God.
อื มแต่ในขณะที่คริสเตียนเนี่ยเราจะเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีแบ่งออกมาเป็นแบบมีสามเขาเรียกว่า Trinity คือมีสามภาคคือจะเป็นทั้งบิดาพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณซึ่งอันเนี้ยเป็น concept เป็นส่วนที่แตกต่างกันมากในสองศาสนานี้
ใช่
ในสองในระหว่างอิสลามกับคริสต์นะครับ
อืม So why, if we have a question, for example, like why did God create humans?
ทำไม
มีความถามว่า
มีคำถามว่าทำไมเนี่ยพระเจ้าเนี่ยถึงสร้างมนุษย์ขึ้นมา
ทำไม And one says to test human being, and another says to share the intimacy.
อืม คำถามคือทำไมพระเจ้าถึงสร้างมนุษย์เนี่ย เพื่อจะทดสอบเขา หรือเพื่อ แบ่งปันความสุขความสัมพันธ์ด้วยกัน
And what does God think about people?
แล้วก็ พระเจ้าเนี่ยคิดอย่างไรกับคนทั่วไป
His servant or children?
เป็น คนใช้หรือเป็น ลูกรักเป็นลูกหลาน
And how does God want us to live?
แล้วพระเจ้าเนี่ยอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างไร
Focus
เน้น
on the law or love?
เน้นเฉพาะกฎระเบียบหรือที่ความรัก
And what God tell us about afterlife?
อืม
So one says to worry for unknown judgment, and another is to have joyful faith in His grace.
แล้วก็พระเจ้าเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเราหลังจากชีวิตหลังความตาย เพื่อให้กังวลเกี่ยวว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่โดยที่เราไม่รู้ หรือให้มีความเชื่อที่มีความสุขใน พระวิญญาณของท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของท่าน
So then Islam and Christianity have a totally different answer.
นะซึ่งในมุมมองของอิสลามกับมุมมองของคริสเตียนเนี่ยมุมมองในเรื่องคำถามคำตอบเหล่านี้เนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิง
But one common thing, Islam and Christianity, we believe God is only one,
อืม
but which one? <laughs>
อืม so ในของมุสลิมกับคริสเตียนเนี่ย เชื่อว่ามีพระเจ้านั่นแหละ แต่เป็นใครเป็นพระอาลาหรือเป็นพระเยซู โอเค
Okay,
อืม This is only อืม
so shall we, this one is already talk, no?
ใช่อืม อืมอืม
Okay, so then this he explains that similarity between Islam and Christianity, that's an eternal power, powerful God who is sovereign of universe.
ก็คือ ในสองศาสนาในอิสลามกับคริสเตียนเนี่ย สอน เหมือนกันบางจุด เช่น อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับ คือทั้งพระอาลาแล้วก็ พระเจ้าเนี่ยอือฮึ
God created mankind out of one man and one woman, but mankind turns away from him.
อืม พระเจ้าเนี่ยสร้างคนขึ้นมาเนี่ยจากผู้ชายคนเดียวและจากผู้หญิงและก็มีจากผู้ชายและก็มีผู้หญิงแล้วก็คนนี่แหละก็หนีห่างออกจากพระองค์
One day there will be a resurrection and a final judgment.
ในอีกวันหนึ่งเนี่ยจะมีวันที่จะมีการฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วก็มีการตัดสินใจตัดสินวันสุดท้ายคือ Final Judgment อันนี้เหมือนกันนะครับ
And then it's so important for us to seek God and then follow Him
แล้วก็
till then.
มันมีความสำคัญที่เราจะต้องค้นหาพระเจ้าแล้วก็ติดตามพระองค์อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อือฮึ
Late to Abrahamic lineage, both teaching that God sent messengers to guide people back to Him.
อืมคือทั้งสองการสอนเนี่ยพระเจ้าเนี่ยส่งผู้นำสาร messenger เนี่ยไม่ว่าจะรูปของเป็นเทวดาหรือเป็นบุคคลเนี่ยเพื่อจะนำทางคนเนี่ยกลับไปสู่พระเจ้านะครับ
And God has inspired divine scriptures to guide people.
แล้วก็พระเจ้าเนี่ยก็มีการที่จะส่งความส่งพระวิญญาณเนี่ยที่จะให้เขียนออกมาเป็นหนังสือเป็น scripture เช่นอิสลามก็จะมีหนังสือของเขาใช่ไหมฮะแล้วก็คริสต์ก็มีพระคัมภีร์คือไบเบิลขึ้นมาเพื่อจะให้คนเนี่ยได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติในทางในการเรียน
So Satan is a deceiver that misleads the careless people.
แล้วก็มีซาตานเหมือนกันคือซาตานเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะทำให้คนเนี่ยไขว้เขวไปทำในสิ่งที่ผิดตลอด
And believer must sacrificially care for each other.
แล้วคนที่เชื่อในศาสนาเนี่ยก็ควรจะต้องให้การดูแลคนอื่นๆด้วยนะครับให้เหมือนหนุนใจให้ทุกคนนะครับ
Believer must proclaim the truth to non-believers.
แล้วก็คนที่เชื่อเนี่ยจะต้องเผยแพร่สิ่งที่อยู่ในศาสนาเนี่ยให้กับคนที่ไม่รู้จักไม่เคยเชื่อไม่ใช่ผู้เชื่อนะครับ
And both respect Jesus Christ, born of a virgin and most miraculous man who ever lived. Jesus Christ cleansed all these sick people and the blind, and then raised the dead people.
แล้วก็ศาสนาอิสลามเนี่ยก็เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเกิดจากแมรี่เวอร์จินนะครับแล้วก็เป็นคนที่เคยมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นคนที่เคยแสดงปาฏิหาริย์ในการรักษาคนตาบอดคนที่เป็นโรคเรื้อนแล้วก็สามารถจะฟื้นคนที่ตายแล้วขึ้นมาได้
Yeah, and both Islam and then the Christianity, we waiting for the Jesus Christ to return as a Messiah.
แล้วก็ทั้งสองก็เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยจะกลับมาเหมือนเป็นพระเมสเซียเป็นพระศาสดาองค์หนึ่ง
Messiah ภาษาไทยอะไรคะ
ศาสดาเมสเซียเมสเซีย
ไม่รู้เรายังไม่รู้เลยภาษา
<laughs> โอเค
ใช้อะไรบ้าง
โอเค
Savior
ก็เป็น
อืม
อืม
ก็คือว่าเราเห็นได้ว่าจริงๆว่าอิสลามกับ Christianity จริงๆว่า common มีเยอะนะ
มันมีความคล้ายกันเยอะมาก
เออ อื มใช
ในเรื่องของศาสนาแต่สิ่งที่ความแตกต่างอ่ะอันนี้คือความแตกต่าง
่ อืม But he says that you can see that human and chimpanzee share the 95% of the common DNA, right? Our DNA the same, but 5% the left over makes such a huge difference, right?
คือเขาใช้เชิงเปรียบเทียบว่า
Mm.
จริงๆแล้วเนี่ยคนกับชิมแปนซีเนี่ย 95% ในตัวลิงกับคนเนี่ย 95% DNA เนี่ยเหมือนกันเลยแต่อีก 5%เนี่ยที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยนี่คือจุดที่มันทำให้เรากับลิงเนี่ยต่างกัน
So he wants to say that although Islam and then Christianity share many similar things, the rest makes huge difference.
คือสิ่งที่บอกมาเนี่ยก็คืออิสลามกับคริสต์เนี่ยมีบางส่วนที่มีเกือบมีเยอะมากที่คล้ายกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันมาจากต้นกำเนิดที่ไม่ต่างกันมากแต่จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต่างกันเยอะมันจะทำให้สองอันเนี้ยแยกกันโดยเด็ดขาดนะครับอืม
So Islam, in Islam case, the way to paradise, heaven, is Sharia. That is translated in English, the way.
อืม
It's a code of the law for the Islam to follow. It's a law to follow.
คือในอิสลามเนี่ยแนวทางที่จะไปสวรรค์ได้เนี่ยก็คือเชื่อ
Sharia code
ในชาริอะห์โค้ด แล้วก็ต้องปฏิบัติตามนั้นอย่างเคร่งครัด
to follow. Don't please Allah
แล้วก็ต้องนอบน้อมต่อพระอัลลาห์แล้วก็
and his favor.
ทำให้เขาพอพึงพอใจนะครับ
Mm. So in Islam, Sharia is the way, right?
อืม
And then in a Christianity, Jesus Christ is the way.
อืม
So that's a huge difference.
อืมคือ
He want to say that.
ใช่คือชาริอะห์เนี่ยก็คือมันจริงๆแล้วถ้าเกิดไปดูนั่นก็คือแนวทางการปฏิบัติ1 2 3 4 5เนี่ยต้องปฏิบัติตามนี้เพื่อจะได้แต่ในของคริสต์เนี่ยเราศรัทธาในพระเจ้าเราขอพระเจ้าซึ่ง พระคัมภีร์เนี่ยเป็นแค่เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะให้เราทำแต่ไม่ใช่สิ่งที่บังคับให้เรา ต้องทำ มันจะต่างกันนะครับเหมือน อธิบายยากมากตรงนี้เพราะว่า เออเขา ศาสนา อิสลามเนี่ย ทุกอย่างเป็นข้อปฏิบัติที่ต้องทำถ้าไม่ทำคุณไม่ได้ขึ้นสวรรค์
But in Christianity it's a grace, right?
แล้ว เออ ใช่ in Christian เนี่ย เรา
Isn't it?
จะทำเพื่อเราไม่ต้องมีกฎระเบียบไม่มีการบังคับว่าหนึ่งต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะไม่ทำ ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไม่ใช่
Mm.
มัน
ความรัก
มันใช่เรามีความรักเรามีอะไรที่ แล้ว ก็
It was given by God grace.
อืม
Mm.
เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆว่า สมมติว่าเรามีคู่มือมีกฎหมายเรื่องการขับรถยนต์ เราขับรถหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยขับไม่ฝ่าไฟแดงอันนี้คือข้อกฎหมาย แต่ ขับแบบเรียบร้อยเนี่ยมันไม่มีอยู่ในกฎหมาย เราไม่บีบแตรไล่คนแก่เราไม่บีบแตรไล่คนที่เดินข้ามถนนเนี่ย
ขับแบบมีสามัญสำนึกที่มันเกิดจากใจของเราอะนะไม่ต้องใช้กฎหมายมาบังคับ
สามารถ จากใจจะขับด้วยความรักเนี่ยมันไม่มีกฎหมายบังคับ
อืม
สองอันนี้ต่างกัน
อ่าใช่ใช่นะเออ
ใช่ไหมครับแต่กฎหมายไม่ได้บอกว่า
อืม
คุณจะต้องขับแบบเรียบร้อย คุณต้องขับแบบไม่ปาดซ้ายปาดขวาหรือไป ขับไปแล้วก็เบรกให้คนอื่นที่เขาขับชนท้ายเนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้บอกบังคับอย่างนั้นกฎหมายบอกว่ามีไฟแดงให้หยุดก็หยุดมีไฟเขียวให้ไปก็ไป แต่ของคริสต์เนี่ยคือเราต้องมีความรักแบบทุกคนแม้ไม่มีกฎหมายอย่างนั้น อันนี้คือ
Yeah, so that's about the thing that Kunpi kindly prepare for us to share.
อืม
And then thank you everybody for your kindness and patience to <laughs> listen to us. Thank you so much. And then thank God.
Thank God ขอบคุณนะครับก็
อ่า
ครับ ก็